พอดีได้ไปแกงใส่หน่อไม้ครับเห็ดขอนขาวครับพี่ พี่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  พี่ขึ้นแล้วพี่ โอ้พอดีเลยครับพอดี พี่พี่ ยุ้มมาเลยครับพวกเนี้ย ตาเขาสิพ่อใส่อยู่ครับ ป๊าด เนี่ย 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 ครับสวัสดีครับ กลับมาพอกันอีกแล้วครับอยู่ก่อนหน่อไม้อีกคือเก่าครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาสับหน่อไม้ครับ มาแล้วมาหมุนก่อหน่อไม้อีกแล้วครับ โอ้ นี่เดี๋ยวหูนึงอยู่นี่ครับ นี่ โอ้ตับเต่าครับ ข้าวเดียวก็ได้แล้วครับ เบิ่งในกระตา ได้มากก่อนอีกครับในกระตา ได้กระตาใหญ่ได้ครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องเอาหน่อไม้ ไปเฮ็ด เมนูเด็ดๆสู่กินครับได้วัตถุดิบลับมาครับมื้อนี้ นี่ครับ นอนครับ มาพี่มาพี่ มาเบิ่ง เห็ดขอนขาวครับ ว้าว โอ้ยังนุ่มๆอยู่เลยครับนี่ นี่ พอดีได้ไปแกงใส่หน่อไม้ครับเห็ดขอนขาวครับ พี่ พี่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  พี่ขึ้นแล้วพี่ โอ้พอดีเลยครับพอดี พอดีแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวครับมาเก็บออกก่อน ครับนี่ พี่พี่ ยุ้มมาเลยครับพวกเนี้ย โอ้ธรรมาจากหมู่บ้านหมู่กวนแห่งสิพอดีงามเลยครับ อันนี้จากบานเนี่ยจากหน่อยละ จักสิเอาหมองใดก่อนดีครับ เก็บใส่เลยเฮา มึงเนี่ย โอ้ตัวสะอวน อันนี้ไม้บักเหลื่อมครับ โอ้บักเหลื่อม นี่นะครับ คันเขียวบ่ครับจะเก็บน้ำบ่ เอาเบิ่งในกระตาครับ สิพ่อใส่บ่ล่ะครับกระตาเขาไหม กระตาเขาสิพ่อใส่อยู่ครับ ป๊าด เนี่ย หล่นกระตาพอดีครับไป สิพาพี่น้องไปเบิ่งวัตถุดิบอย่างที่3ครับวันนี้วัตถุดิบ2อย่างเขาได้แล้วครับหล่นกระตาพอดีเลยคุมแล้วมื้อนี้ เร็วๆครับ ดีได้แล้วครับ วัตถุดิบอย่างที่3ของเขานั่นก็คือ กิโลครับ เบิ่งในของครับ ไปเฮ็ดแนวกินกันเลยครับวันนี้ เมนูเด็ดแน่นอนครับ วัตถุดิบเขากับพร้อมแหละครับเสียยาพ่นเป็นแม่ครัวได้ครับมื้อนี้
จ้าสวัสดีจ้า
ได้วัตถุดิบลับได้แม่ นี่ น้ำปลาตาปลาหมึกครับ มี2สูตรครับ สูตรฝาเขียวกับสูตรฝาเหลืองครับ สำหรับสูตรฝาเขียวนี่เพิ่นหมักตั้ง18 เดือนพุ่นได้แม่ หอมน้ำปลาแท้หลายกว่า แล้วก็ รสจัดจ้านเหมาะสำหรับต้มยำทำแกงนี่แกงหน่อไม้เฮาใส่สูตรฝาเขียวครับ แล้วก็สูตรฝาเหลืองเพิ่นหมัก12 เดือนสิมีความนัวเด้ หยอดใส่หน่อยๆนี่นัวแล้วนี่สูตรฝาเหลืองเฮานี่ตัวนี้สิใส่ซุปเห็ดครับ พอดีเลยล่ะมาเริ่มแกงหน่อไม้เลยครับ โดยเริ่มใส่สูตรฝาเขียวเฮา มาเริ่มแกงหน่อไม้กันเลยครับ กับอีกอย่างครับวัตถุดิบเฮา เต็มขอนอยู่ได้แม่ เห็ดครับ เห็ดขอนขาวแต่สะอ่อนแห้งไหม แกงใส่กันนี่นัวเด้
ก็แซ่บอยู่ดอกเห็ดขอนขาวเนาะ
กับกิโล มีแต่เมนูแบบ ไอเทมลับเลยเด้
อันนี้ปิ้งเห็ดตะไคร้นี่
เครื่องปรุงครับใส่สูตรฝาเขียวครับ เหยาะใส่หน่อยๆก็แซ่บครับบ่ต้องย่านว่ามีโซเดียมนะแม่เพราะว่าในอาหารน่ะมีโซเดียมสุอย่างอยู่แล้วนี่ใส่หน่อยๆคนๆเฮา แม่นเขาเบื่อสิติดหม้อแล้วบ่ สุกง่ายพุ่นละแม่
หมดแล้ว
พุ่นละบ่ ฮะระหว่างนี้ทาแกงหน่อไม้สุกสิซุปเห็ดตะไคร้ครับ
ซุปเห็ดกินพร้อม
เก็บมาสดๆมื้อเช้าเอง เดี๋ยวเพิ่นไปเก็บมาหอมดีปิ้งแล้วครับ ซุปเห็ดตะไคร้เฮาไปใส่สูตรฝาเหลืองครับเหยาะใส่หน่อยๆก็นัวเด้แม่ ถ้าเบิ่งเด้อ สำหรับฝาเหลืองครับเหยาะหน่อยๆก็แซ่บแล้วครับ นัวกลมกล่อมครับเหมาะสำหรับเฮ็ดน้ำจิ้มหรือว่าเฮ็ดแจ่วนี่แหละครับ เฮ็ดแจ่วกินกับแกงหน่อไม้เนาะแจ่วเห็ดตะไคร้ครับ แซ่บครับ เลี้ยวเลย ง่ายแท้เมนูนี่ ซิมครับซิม แล้วครับ แล้ว ซุปเห็ดตะไคร้เฮา
เต็มถ้วยเลย
มา เต็มถ้วยพุ่นนะแม่ โอเค โอ้ มา ซุปเห็ดตะไคร้ครับ ยังมี วัตถุดิบลับอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ละน้ำปลาตาปลาหมึกก็ต้องใส่ปลาหมึกครับแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกครับ นี่นะโอ้ คนนะแม่ อย่าลืมเด้อครับนี่ สูตรฝาเขียวครับเหมาะสำหรับแกงหน่อไม้เฮานี่แหละครับต้มยำทำแกงเฮาเข้มข้นครับชูรสอาหารได้ดีเด้อครับ กลิ่นหอมโดดเด่นครับ
หอมดีเนาะ
ดึงกลิ่นอาหารเฮาขึ้นมาเลยครับ ดึงรสชาติของแนวกินเฮาขึ้นมาครับเนี่ย สูตรฝาเขียวครับ ต้มยำทำแกงนี่ล่ะ อย่าลืมเด้อครับ แซ่บอีหลีครับ ผมลองเฮ็ดหลายเมนูเลยครับ น้ำปลาตาปลาหมึก บ่แม่นแค่เข้มข้นอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าเพิ่นใส่ใจในรสชาติครับสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับด้วยกระบวนการผลิตจากธรรมชาติ 100% ครับไว้ใจได้ครับ มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้วก็ตามร้านค้าชั้นนำแม่ๆแล้วก็มีร้านค้าหน้าปากซอยเฮาก็มีนี่ซื้อมานี่ ซื้อหาซื้อง่ายแม่
แซ่บอีหลี
ซิมเบิ่ง
ซิมแล้ว
ซิมแล้ว
ซิมแล้วแซ่บอีหลี
ใส่ผัก ใส่ยอดบวบๆเลยครับ ใส่ผักขาได้เลยครับ ซิมน้ำเนี้ย แซ่บดีป่ะแม่
แซ่บก็ยังว่าเอา
เอาคือเหยาะใส่หน่อยคือแซ่บ
นัวเนาะ
นัวอีหลีตัวละครับ อ่ะ ได้แล้วครับมาเด้อครับพายกองเขามาซุ่มกันกินเขาเด้อครับ ผุนแพนด้ามีแม่แพนด้าพ่อแพนด้าครับโอ้ หลายคนครับวันนี้กินข้าวแซ่บครับกินข้าวปลาไม่กินคางห่วยครับ
ที่มีก่อนเด้อแซ่บ
เนี่ย <laughs> คือแซ่บแท้คือแซ่บแท้อยู่ซิมเอาสิ อย่าลืมครับน้ำปลาตาปลาหมึกครับ มาพี่เอาพี่มาเบิ้งมาเบิ้งปลาหมึก มาเบิ้งปลาหมึกเร็วเร็ว มาเบิ้งปลาหมึกนั่นน่ะมาเบิ้งปลาหมึกเร็ว มาเด้อปะนี้สุกกันได้ครับ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกด้วยน้ำปลาตาปลาหมึกครับ แซ่บอีหลีครับ
แซ่บ
นี่นะ
ไปซื้อมาใส่แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องก็ได้
ครับฮะ
เฮ็ดคือยายพ่นเบิ่ง
นี่สองสูตรทั้งสองสูตรเลยครับไป
ยายพ่นติดใจแล้วได้มื้อนี้
กินข้าวน้ำกันครับวันนี้ กินข้าวน้ำกันครับ ไม่ได้เอาถ้วยเลย
เอาตัวได้ก็ได้
ชิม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 
มันแสบอยู่บ่
แซ่บแล้วเนาะ
กินน้ำ ตอนนี้เราจะแทง
นี่ ชิมชิม ชิมมึงดู
ห่อนค่ะ
เอิ้นพี่น้องมากินน้ำอีกก่อนเด้อ แซ่บ
มานั่งกินข้าวซุ่มกันเด้อครับ กินข้าวปลาอีหลีครับ อยู่ปลาอย่าง
โอ้หมดหมดตุ่มเลยว่ะ
แซ่บบ่ไป เอาบังมาอันนี้ก่อน กระซ้ายกันนี่เลย
มันอยากน้ำ
เอาพี่เอาพี่
กินกับซุปเห็ดก็ได้หัวกระส่าย
เอาพี่เอาพี่เอาพี่เร็ว
นี่ว่ายังมาทำผิด
เอาพี่เอาพี่
คือของนายหม่อนปลาทูเนี่ยเอามาให้
เอาพี่เร็ว
ให้หมดเลย